หนิง ปณิตากันดีกว่าค่ะไม่รู้ว่าโพสต์เหน็บใครนะคะใครที่ทำงานกับพี่หนิงเนี่ยเชื่อว่าอ่านกระทู้ที่พี่หนิงโพสต์ไปเนี่ยอ่าน
เออ
Instagram Facebook ที่เขาอัพไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ร้อนๆหนาวๆร้อนก้นกันเป็นแถวเลย
เอ๊ยค่ะคุณหมายถึงใครเนี่ยโอ้โฮ
แต่ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ต้องร้อนตัวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โพสต์ข้อความเหน็บแนมประชดประชันผ่าน Facebook ค่ะว่าเวลาคบใครทำงานกับใครฉันยกใจให้ทั้งใจโดยไม่เผื่อเดือดร้อนอะไรขอให้บอกไม่มีปฏิเสธขอแค่ใจกลับมางานดีไม่ดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อใจไม่ให้แถมยังพูดจาให้คนอื่นมองไม่ดีงานก็ใช่ว่าเลิศไม่มีอะไรแค่บอกว่าความอดทนมันใกล้หมดเท่านั้นเองอุ้ยตาย
อืม
โมเมนต์ฟางเส้นสุดท้ายมาแล้วนะจ๊ะ
คือเรื่องการทำงานแน่นอนนะคะเรื่องนี้
แน่นอน ล่าสุดผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเจอพี่หนิงก็เลยให้เจ้าตัวเนี่ยรีบเคลียร์ด่วนๆก่อนที่หลายคนจะร้อนตัวกันไปมากกว่านี้นะจ๊ะ
ค่ะคุณ
เวลาทำงานเราก็จะรู้สึกว่า บางอย่างมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เขียนเพราะเราถือว่าบางทีเราพูดแล้ว บอกแล้วเราจะเป็นมนุษย์ถอยอะมนุษย์ถอยเราจะเป็นคนไม่ค่อยชอบชนกับใครเพราะเรารู้สึกว่าชนไปไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็บางทีเนี่ยคนเราทุกคนในบนโลกใบนี้จะบอกว่ามีอะไรให้พูดกันตรงๆมีอะไรให้พูดกันจริงๆแล้วก็อย่าเฟกอย่าอะไรเงี้ยแต่บางทีการพูดตรงก็กลับมาทำร้ายตัวเราพูดไปตรงๆกับ เอาเราไปพูดต่อเป็นอีกเรื่องนึงอีกอะไรเงี้ยก็แค่เขียนให้คนที่เขารู้สึกรู้ว่าเรารู้นะทุกอย่างแต่แค่ที่เราถอยเนี่ยคือเราไม่อยากมีปัญหาคุณแค่นั้นแต่ว่ามันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่งของคนที่แบบนั่งแล้วมันเบื่อมันเซ็งอ่ะมันก็ไม่ได้มีแบบว่าต้องการจะไปแบบห้ามหันหรือไปอะไรกับใครไม่